ผู้ชมท่านไหนนะครับกำลังมองหาร้านเติม Robux rate สุดคุ้มเนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ Crystal Shop นั่นเองทางร้านเนี่ยมีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server แล้วก็ ID Pass นะครับที่สำคัญนะครับทางร้านเนี่ยยังมีบริการ gift item map Blox Fruits King Legacy แล้วก็ map ต่างๆอีกมากมายเลยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหา ID ไว้เล่นสัก ID หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันหรือว่า ID เทพเนี่ยทางร้าน Crystal Shop ก็มีนะครับเท่านี้ยังไม่พอนะครับเพราะว่าทาง Crystal Shop เนี่ยยังมี Roblox code มาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Face Code หรือว่าเป็น Toy Code นะครับก็สามารถมาสุ่มมาเลือกซื้อมาใช้บริการกันได้เลยนะครับและแอดมินเนี่ยก็ยังบริการดีแล้วก็ตอบแชทไวมากๆเลยนะครับเพราะงั้นอย่าลืมนะครับ Crystal Shop อ่ะแฮมยังไม่มี intro เพราะกำลังสั่งทำเอาละเริ่มคลิปมาเนี่ยผมก็ได้เกิดมาอยู่ในคาเฟ่นะครับในตอนนี้ผมได้ทำการเดินไปด้านหลังคาเฟ่เพื่อที่จะทำการสุ่มผลนั่นเองและผลที่ผมได้ออกมาในครั้งนี้ก็คือผลยางซึ่งผมเนี่ยมีอยู่แล้วด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะออกมาอะไรนักหนานะสำหรับผลยางนะฮะออกมาโคตรเยอะเลยผมก็เลยทำการตัดสินใจทิ้งไว้แม่งตรงนี้เลยละกันนะครับและเราเนี่ยก็จะเดินทางตีบอสก่อนนะฮะซึ่งในตอนเนี้ยผมได้เดินช้ามากๆเลยและผมเนี่ยต้องการผ้าคลุมของเจเรมี่นะครับเพราะว่ามันอาจจะเพิ่มความเร็วให้ผมนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันและในตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาหาเจเรมี่จนถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำการเปิดเจเรมี่กันก่อนเลยเอาล่ะผมก็ได้ทำการใส่ skill X ใส่เจเรมี่นะฮะและตามด้วย skill Z จากนั้นผมก็ได้ทำการแปลงร่างและฟันใส่เจเรมี่นั่นเองและหวังว่าครั้งนี้เจเรมี่มันจะ drop ผ้าคลุมให้ผมนะฮะเพราะผมเนี่ยก็ตีเจเรมี่ไปเยอะเหมือนกันแต่ก็ยังคงไม่ได้อะไรจากมันเลยนะครับยกเว้นค่าหัวกับ XP และก็เงินเล็กน้อยหลังจากตีเจเรมี่มาได้สักพักหนึ่งเนี่ยผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นหมัด Electro นะครับหรือว่า Electric นี่แหละในการตีเจเรมี่นะครับเพื่อที่จะฟาร์มมาร์ด้วยนะเมื่อเจเรมี่ตายลงไปผมก็ยังคงไม่ได้อะไรจากมันเช่นเคยนะครับเมื่อเราเนี่ยไม่ได้อะไรจากเจเรมี่บอสตัวต่อไปที่ต้องมารับกรรมเลยนั่นก็คือบอสไดมอนด์นั่นเองนะครับหรือว่าไดอาเมนเต้นั่นเองนะฮะที่เขาเนี่ยรักภรรยาของเขามากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยมาเปิดเขาเลยดีกว่านะครับซึ่งไอ้บอสตัวนี้นะฮะก็โหดพอสมควรเลยนะครับตอนแรกผมเนี่ยคิดว่ามันจะไม่โหดเท่าไหร่นะฮะแต่พอตีไปตีมาแล้วมันก็ทำผมเกือบตายเหมือนกันนะโหดเอาเรื่องเลยทีเดียวแต่แน่นอนครับผู้ชนะเนี่ยต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะฮะและนั่นก็คือผมนั่นเองนะบักหำฮักจูเนียร์นะครับเพราะว่าถ้าผมตายเนี่ยผมก็จะไม่ใช่พระเอกของเรื่องนี้ยังไงล่ะโอเคในตอนนี้ก็ยังไม่ drop อะไรเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยทำการมุ่งหน้าไปหาฟูจิโทระกันต่อเลยทหารเรือที่ใช้ไปในเรื่องของผลอุกกาบาตนะครับหรือว่าผลแรงโน้มถ่วงนะ gravity เมื่อมาถึงกันแล้วผมก็ได้ทำการเปิดบอสไปก่อนเลยซึ่งไอ้บอสตัวนี้ก็ได้ยกระดับความโหดขึ้นมาจากเจเรมี่กับบอสไดเมนเต้นะฮะเพราะว่าไอ้บอสตัวเนี้ยมันมี skill ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับทั้ง skill การโจมตีที่โคตรจะกว้างที่มันเนี่ยสามารถเซอุกกาบาตลงมาได้และ skill ที่มันเนี่ยสามารถผลักเราออกไปจากตัวมันได้นะครับและแรงโคตรๆเลยในตอนนี้ผมก็ได้เสียท่ามันไปนะครับสรุปก็คือผมไม่ใช่พระเอกหรอกเลยเสียท่าจนได้เอาละไม่เป็นไรนะครับพระเอกเนี่ยเวลาเสียท่ามักจะแก้ตัวได้นะครับเพราะงั้น เมื่อกี้ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในที่สุดเราก็เจอกันอีกแล้วนะฟูจิโทระในตอนนี้ผมได้ทำการละเลงดาบเข้าไปที่หน้าของมันนะครับอย่างเต็มที่เลยและมันก็ได้สิ้นใจตายลงไปนะฮะโดยที่ไม่ drop อะไรอีกแล้วสุดยอดไปเลยครับเกมนี้โคตรเกลือเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยทำการมุ่งหน้าไปตีบอสที่มันเนี่ย drop กุญแจเสกเรนโงคุเลยละกันนะครับไม่ใช่เสกเรนโงคุดิเป็นกุญแจที่เอาไว้เปิดกล่องเพื่อรับดาบเรนโงคุนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าเรนโงคุมาเกมนี้ได้ไงนะฮะงงเหมือนกันเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยความห้าวของบักหำฮัคจูเนียร์ที่ได้สายเลือดมาจากบักพ่อของมันตัวสีเขียวนะครับก็ได้ทำให้มันเนี่ยเดินไปเปิดบอสโดยที่ไม่ทำ bug เหมือนแต่ก่อนนะครับมันคงจะคิดว่ามันเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลยนะฮะและสุดท้ายก็เสียท่าให้บอสอีกจนได้นะครับและเมื่อผมขึ้นมาถึงเนี่ยบอสก็ได้รีเลือดเฉยเลยนะครับทั้งที่คลิปที่แล้วเนี่ยมันแทบจะไม่รีเลือดเลยนะแต่พอมาคลิปนี้คืออะไรเลือดเต็มหลอดสุดยอดเลยนะครับเกมความสมดุลไม่เป็นไรนะฮะไหนๆก็ไหนๆละเราก็ได้ทำ bug จนติดแล้วนะครับผมก็เลยทำการฟาดฟันมันอย่างบ้าคลั่งนะครับถึงแม้ว่าจะฟันไม่โดนก็เถอะนะฮะใช้แม่งแต่ skill ในตอนนี้นะฮะเลือดผมกับเลือดบอสเนี่ยโคตรสู้ชีวิตเลยนะครับเพราะเหลือแทบจะเท่ากันเลยนะฮะเหลือเป็นติ่งเดียวเองผมเนี่ยก็ได้รอจังหวะให้ skill ของผมเนี่ยรีนะฮะเพื่อที่จะเดินเข้าไปตีบอสได้อย่างง่ายดายนะแล้วก็รอให้เลือดของผมเนี่ยมันรีด้วยนะครับเพราะงั้นผมก็เลยยืนเฉยๆก่อนสักครู่หนึ่งนะครับในตอนนี้มันใกล้ตายแล้วนะเมื่อผมปา skill เข้าไปมันก็ยังไม่ตายผมเลยทำการเดินเข้าไปตีนะครับเมื่อมันตายลงไปแล้วเนี่ยก็ยังคงไม่ drop นะครับโคตรเกลือเลยเกมนี้นะฮะหลังจากที่ผมเนี่ยได้เปลี่ยนเซิร์ฟมาแล้วนะฮะผมก็ได้ทำการให้เน่เข้ามาช่วยผมนั่นเองนะครับเพราะผมเนี่ยไม่อยากจะตีมันคนเดียวแล้วนะครับเพราะมันนานมากๆเลยกลัวว่าในคลิปเนี่ยผมจะตีไม่ไหวนั่นเองผมก็เลยทำการให้เน่เนี่ยเข้ามาช่วยผมนะฮะแล้วเน่เนี่ยก็มาด้วยความรวดเร็วนะครับแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปสู้กับบอสนะผมก็ต้องขอมาเก็บเงินกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าการใช้ชีวิตของโจรสลัดอย่างผมเนี่ยถ้าไม่มีเงินเนี่ยผมคิดว่าคงจะอยู่ยากนะครับสำหรับโลกใบนี้นะเมื่อทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับเราก็ได้ทำการเดินมาตีกับบอสอย่างเมามันนะฮะและในตอนนี้เราไม่ได้ทำ bug ด้วยนะครับเราตีสดกันเลยนะแต่ว่าผมเนี่ยมีโอกาสตายสูงมากและผมก็ห้ามตายด้วยนะครับถ้าผมตายขึ้นมาเนี่ยเผื่อมัน drop กุญแจมาแล้วผมตายพอดีมันจะเป็นอะไรที่โคตรแย่เลยนะครับเพราะว่ากุญแจเนี่ยก็จะหายไปทันทีเลยนะครับเพราะงั้นผมจึงต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับแต่ก็โดนทุก skill นะนี่คือการระมัดระวังที่ดีที่สุดของผมละใช้เวลาไม่นานมากนักในที่สุดผมก็สามารถจัดการกับบอสลงไปได้นะฮะแต่ก็ยังไม่ drop อะไรมาอีกเช่นเคยนะครับครับในตอนนี้นะครับนี่ก็ได้ทำการเข้าเซิร์ฟมาเพื่อที่จะช่วยผมนะฮะตีเรนโงคุนั่นเองนะครับจริงๆก็หากุญแจเรนโงคุนั่นแหละนะครับซึ่งนี่ก็มาตั้งแต่ เซิร์ฟที่แล้วแล้วแหละนะครับแต่ผมเนี่ยไม่ได้เปิดนั่นเองนะครับก็เลยมาเปิดในตอนนี้นะครับโอเคมาไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเซิร์ฟเนี่ยมันจะเกิดไหมซึ่งผมตีไปนะครับถ้ารวมกับคลิปที่แล้วด้วยเนี่ยน่าจะประมาณกี่ตัวแล้ววะอันนี้จะเป็นตัวที่13นะครับถือว่าเยอะโคตรเลยนะยังไม่ได้เลยนะครับมาดูซิว่า20ตัวจะได้ไหมนะโอเคนี่ step เดิมเลยคือไม่รอแล้วกันคือเราจะตีสดเลยนะครับตายก็คือตายนะแต่ว่าอย่างแรกเลยก็คือตายไม่ได้ดิ
add ไลน์
ลืมไปตายไม่ได้ดิเพราะว่าเดี๋ยวกุญแจหายถ้าได้กุญแจ
พี่ add ไลน์ก่อน
แอบไปแล้ว
เออ เดี๋ยวก็แห้งเนี่ยเออ
ตีดิ
มองเห็น
นี่ไง แล้วพี่จะต่ออย่างนี้แหละพี่ไม่อยากตาย
โหด ปิงของฉัน400
ตีมัน ได้แน่ตัวนี้ต้องได้แหละ ทำไมมัน drop ยาก drop เย็นขนาดนั้นเลยเหรอวะ อ่ะใกล้ตายละได้ปะ
ได้ละ
ดูที่ปาพี่จะได้ปะ ไม่ได้เกมกาก
อือ ปัง
อันนี้ตัวที่13นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่14กันเลยว่าจะได้ไหมนะฮะสำหรับกุญแจเรนโงคุนะเฮ้ยนี่สีอาคีเกิดสีอะไรพี่ดูไม่ได้อะ
มีเรนโบว์
พี่ ไก่เกินพี่กังเกินดูดิ
ทำได้แค่นั้นแหละไก่
เดี๋ยวตีตูดลายเลย
สีเขียว
สีเขียวเขียวกังๆเหรอ
เออเขียวเอาไปผสมกับพี่อะมันก็มีแต่เขียวธรรมดาเขาจะเอาอะไร
เอ้ามันมีเขียวเขียวอ่อนๆกับเขียวแก่ๆไม่ใช่เหรอ หรือเปล่าวะ
ไม่รู้ผมอ่านแค่
ช่างมันเถอะ โอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟเลยละกันตอนนี้เราเปลี่ยนเซิร์ฟมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองตีมอนกากๆพวกนี้ดูนะครับว่าจะได้อะไรไหมจริงๆพวกมันก็ไม่กากหรอกนะฮะตีผมเกือบตายมาหลายรอบแล้วโอเคผมจะลองตีไปสัก5ตัวนะครับมาดูซิว่าผมจะได้อะไรจากพวกมันไหมนะครับนี่ตีไปก่อนตัวแรกไปได้นะครับไก่เกิน
ผมอ่าน
<laughs> กังเนี่ยไม่ได้อะไรเลยเอาเนี่ยไม่แอร์มาโอเคเพิ่งรับเนี่ย มาเดี๋ยวรับแอร์ก่อนเดี๋ยวตายนะครับ มาตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับมาดูซิว่ามอนพวกนี้จะ drop ให้ผมไหมนะครับมัน drop ฝั่งไหนนะฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นนะเนี่ย สองฝั่งเลยเหรอ
ได้หมดเลยมันนับเออถ้าบนเกาะเนี่ย
โอเค
มันบนเกาะนี่ดอก
ได้เอาละมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับไอชุดนี้จะมีตัวไหน drop ให้ผมไหม น่าจะไม่มีนะฮะ
โน
เฮ้ยไก่มากกังมากเลยเนี่ยเฮ้ย <laughs> พี่ว่ารหัสนี้มันติด
มอนโอกาสดรอป
bug แน่เลย
น้อยนะ
เดี๋ยวเก็บกล่องก่อนมาเผื่อได้ Fear of Darkness นะครับเก็บละ เอาละเหมือนเดิมนะฮะเราจะเปิดเลยแบบไม่ต้องทำ bug อะไรเลยนะครับไม่ต้องทำสูตรทำ bug อะไรละนะฮะเราจะตีสดๆไปเลยแต่ว่าผมเนี่ยต้องระวังไม่ให้ตายนะฮะเพราะถ้าผมตายเนี่ยทุกอย่างมันจะจบเนี่ยฮะเผื่อเราได้กุญแจเงี้ยมัน drop มานะเราตายขึ้นมาก็จบเลย <laughs> แต่ดูเหมือนว่าพี่น่าจะตายวะ
แต่อยู่
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ตายหรอก
ไม่เป็นไร
ระดับพี่แล้ว
เบลอแล้วก็แหก
เฮ้ยจะตายจริงนะเนี่ย
พี่
เอามันดีมันดีมันดีมันไปไหนละ
อยู่นี่อยู่นี่
นี่ฟาดฟาดเฮ้ย
ล็อกละ
ดูกุญแจโอ้
กุญแจตามหลอกหลอน
ได้แล้วอ่ะพี่ได้แล้วอ่ะอันนี้ตัวที่เท่าไหร่นะ15ใช่ปะ
เอ๊ะ
น่าจะใช่นะถ้าจะไม่ผิดโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟต่อไปเลยนะครับมาดูซิว่าจะได้ไหมมาระหว่างรอเน่เข้าเซิร์ฟมานะครับผมจะมาเปิดมอนพวกนี้เฮ้ยเน่โรงงานเกิด
สี่ 14 15
ทำไงอ่ะพี่ยังไม่ได้ปืนพิษเลยครั้งที่แล้วพี่เคยไปเปิดโรงงานไว้นะแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้อะไรจากมันเลยอ่ะได้แค่เลเวลแต่ว่าไม่ได้ปืนพิษคืออะไรมันโอกาส
เออ
drop เหมือนกันเหรอหรือไง
โอกาส drop ไม่รู้ผม
โอ้พี่นึกว่ามันการันตีแบบใครตีก็ได้เงี้ยโอ้
ตีครั้งเดียวผมได้
หมดหวังแล้ว โอ้เกม
ไป
มันจะมีโอกาส drop มันจะทำ rate มาทำไมอ่ะ
ไปตีแล้วล่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตตีมอนอีกฝั่งหนึ่งดูนะครับสัก5ตัวมาดูซิว่าครั้งนี้จะได้ไหมนะฮะตีไปก่อนเลยตรงเนี้ยเปิดเลยเนี่ยโรงงานเกิดแล้วเรามีแค่5นาทีเองมันไปตีถ้าไปตีตอนนี้ก็น่าจะไม่ทันนะใช่ปะ ทันปะวะ
อืม
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะ
มันเพิ่งเกิดเมื่อกี้เลย
ไม่
แต่ผมไม่ไปแล้วกันนะครับ
เฮ้ยมอนบอสไม่เกิดพี่ บอสไม่เกิด
ฮะบอสไม่เกิดเหรอ
ไป
ไปโรงงานก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงขอมอนตัวนี้ตัวนึง
โรงงาน
โอเคครับไม่ได้ไปหลังจากนั้นนะครับผมและเน่เนี่ยก็ได้ทำการเดินทางออกจากเกาะหิมะนะครับหรือว่าเกาะน้ำแข็งนั่นเองเพื่อที่จะเดินทางไปที่เกาะแรกแล้วก็ไปตีโรงงานต่อนะครับเพราะในตอนเนี้ยบอสที่เกาะน้ำแข็งเนี่ยมันไม่เกิดนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องไปตีโรงงานนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเซิร์ฟเนี่ยเราจะเข้ามาเสียฟรีนะไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลย
โอเค ไปทันเพื่อนเจอโอ้ยเจ็บ
ไม่ทันอ่ะพี่ว่าไม่ทันอ่ะมันหุ้มอีกแล้วเนี่ย
ทัน
มันหุ้มปลายเนี่ยดูดิมันหุ้มปลายอ่ะเนี่ยโดนหุ้มปลายไหมเนี่ย
5 นาที 5 นาที
damage ผมน่าจะพอได้อยู่แหละนะฮะนั่นไม่ได้โสกังอะไรขนาดนั้นนะ damage แต่ว่ามันจะรีก่อนไหมนะครับ
เออผมช้า ไปเปิดไฮ
ไปไป
คีโอว่าไม่ได้มันอยากรอ
ไก่
อี
ตีดิ
ไอ้เอ้ย
ตีมัน เด็กแว้นเป็นอย่างนั้นแหละ นะครับตอนนี้ใกล้พังแล้วนะครับโรงงานซึ่งมันก็หุ้มอีกแล้วนะหุ้มปลายอีกแล้ว <laughs> เนี่ยดูหุ้มปลายเนี่ยดู
นี่อีกรอบเดียวอีกรอบเดียวอีกรอบเดียว
อีกรอบเดียวก็รีแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวไปพูดอย่างนั้นดิ
อีกรอบเดียวก็รีละ คือพี่ตีโคนได้ไหม
ไม่เป็นไร
ตีโคนได้ปะ
ไม่มันไม่ได้อะมันต้องใช้ skill ให้อยู่ด้านล่าง
อ๋อมันต้องสูงอีกนิดนึงมันต้องขึ้นมาสูงๆอีกนิดนึงคือตีโคนไม่โดนแต่ว่าถ้าตีแถวๆเนี่ยแถวบ้องเนี่ยโดน
ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ที่โตะ
เรียบร้อยนะฮะ ไม่ได้อะไรเลยได้แค่เลเวล
เฮ้ย
นี่ได้อะไรไหม
ผลประตู
ฮะเปิดประตูเหรอเอามา
โอ้โคตรดีเลยนะ
ทิ้งมา
พี่จะกินเหรอ
เออทิ้งมาเลยสูพี่จะไปเก็บใส่กล่อง <laughs> นี่
เรือผมก็ไม่มีเหมือนกันที่เอาไปด้วย
ไม่ต้องไม่ให้พี่งก
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิอีรหัสตัวเองมีตังค์
ปิ้วปิ้วไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น
ไปเปลี่ยนเซิร์ฟไป
ไหนเนี่ยสุ่มผลได้ไหมเนี่ยมีตังเปล่าฮะ
สุ่มได้
มีตังเปล่าน้องชายไม่มี
สุ่มได้เดี๋ยวดิ ดูผลเอ้ยผลเอ้ยเอ้ยพี่เอ้ยผลดี
จน อู้นี่เนี่ยไปกินเลย
มันกินเนื้อ
ไหนไอตัวนี้เกิดไหมอะไรขายเกิดอะไรเกิดขายไม่มีผลอะไรโอ้นี่ดูทำกินผลอะไรเข้าไปอ่ะผลโสกังโอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟกันแป๊บหนึ่งไปดิไปเลยไปเลยนี่
เอาผลที่มาผมหาย นี่ เออ
ไปเลย
เอ้ยพี่เอ้ยพี่
ไม่รับแอร์เหรอเนี่ย bug เหรอ
แล้วผมติดบั๊กอะไรอะไร
โอเครับแอร์ละตีเลยตีเลย
พี่ไม่ตีอ่ะดูดิ
ตีอยู่เนี่ย
ใช้แรงงาน ใช้แรงงานว่าไม่ธรรมตีอ่ะ
เฮ้ยพี่โอ้โหเนี่ยไม่เดินล่อมันไปไกลๆดิพี่เข้าประตูไม่ได้เนี่ยกลัวนะ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกมัน
ใกล้แล้วเดี๋ยวใกล้ละ
ติดกำแพง
อิวจะฉี่มาทางนี้ดิ
ใกล้จะตายละใกล้จะตายละพี่
น่าเกลียด เอ้ยมันรี
เออลืมปรับชิปล็อก เอ้ยอุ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 ้ย
ตายเฮ้ยได้กุญแจอ่ะ
เอาจะตามหลอกหลอนในชีวิตน่าจะดรอป
น่าเกลียดว่ะรับไม่ได้ว่ะเก
ติดตัว แค่นี้
มโสกังดบแต่กุญแจกังกังเอามาทำไมเยอะแยะอันนี้ที่ทำขาดำใช่ไหมเนี่ยใช่นั่นแหละ
ใช่เรเบอรี่เรเบอรี่
เนี่ย ทำไปเลยทั้งแขนทั้งขาเลยทีนี้ <laughs> ได้สองดอกนี่เสียบแขนเสียบขาเลย
ดำดำทำไมเกมไม่ทำสุ่มไข่
เจ็ดพี่เนเท่จังเลยครับพี่
โอ้ยมัน ดีแล้วครับโอ้ เนี่ยครับเอาไปกินเอาไปพี่เอาไป
<laughs> เน่ อย่ามาดิไม่เอาไม่ชอบ
โอ้ยเอาไปเลย
เก็บไปคนเดียวเลยเนี่ยเก็บไปทำพันคนเดียวเลย
เอาไปเตรียม
นี่ไง
เยี่ยว
ล่อมันเข้ามาข้างในดิ
มันยัด
ล่อมันเข้ามาล่อมันมา
มันระเบิดฮาคิโอตีเลย
เนี่ยวิ่งมาดิเออวิ่งมา โอ้ยโสกังแท้
ยิ้ว
โสกังอีสปอร์ต
เน็ตพี่
นี่ไงเป็นไงเนี่ยพี่ใช้ burst damage กังๆของพี่อย่างเงี้ยไม่ขึ้นเลย
เรือ
ตีครับตีต่อไป
เรือดำ
โยโยโอ้
นี่ตีทำไม
จะตาย
ได้กุญแจก่อนตาย
นี่ไง ถ้าได้กุญแจแล้วพี่ตายแล้วพี่จะเลิกเล่นเกมนี้เฮ้ยพี่จะตายจริงเนี่ย
หาไม่เจอ พี
เฮ้ยโอ้โหโอ้เนี่ยพี่กูได้กุญแจแล้ว
่ พี่ผมได้กุญแจสีอ่ะ
ชนแก้วชนแก้วหนีเลยบิดไหมบิดไหมเนี่ย
ครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับบ๊ายบาย
<laughs> อย่าเดี๋ยวไม่ได้ตังค์ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยเปลี่ยนเซิร์ฟกันเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับโรงงานเนี่ยก็ได้เกิดอีกแล้วนะครับแต่ว่าบอสที่เกาะเนี่ยก็ไม่เกิดอีกเช่นเคยนั่นแหละ
เอานี่เราสองคนอ่ะเอาอ๋อ
อ๋อมันอยู่ข้างบนนั่นไงมันเป็นอันนี้ดูดิดูมันแต่งตัวโคตรเท่เลยเนี่ยพี่ว่ามันต้องบินไปเกาะโรงงานพี่แน่เลยดูทรงละ
น้องเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเราขอเดินทางไปโรงงานก่อนนะครับเพราะว่าบอสมันไม่เกิดนะพอเราตีโรงงานเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟกันต่อเลยนะฮะเพราะว่าเราต้องได้เรนโงคุครับคลิปนี้นะฮะถ้าไม่ได้นะผมจะเลิกเล่นเกมนี้นะฮะเลิกเล่นแล้วจะเอาอะไรเด็ก <laughs> ปึ๊บปึ๊บ เท่จัด
ดีไม่ได้
พี่อยากจะใช้ดาบนี้นานนะแต่มันตีช้าเกินไปพี่เลยไม่อยากใช้มาเดี๋ยวผมเป็นคนฆ่าโรงงานนะครับ
ดีไม่ได้ เฮ้ยผมบั๊กพี่
โอเคครับ
เมื่อ
เราได้ผลแสงมานะแต่ว่าไม่ได้ปืนพิษโอเคตอนนี้นะครับในรหัสนี้มีของเยอะกว่ารหัสหลักผมอีก <laughs> โคตรจังไรเลยยีรหัสนี้แม่งก็ของเต็มกระเป๋าเลยรหัสหลักพี่แม่งเกลือมีแต่เกลือเฮ้ยนี่ดูตรงนี้ดิมีค่าหัวพี่ด้วยโคตรเท่
เป็นบอก เอ๊ะ
แล้วเราไปตามล่านี้ไหมเราไปตามล่าไอ้คนนั้นไหม
โอ้พี่ฆ่าตัวเองได้เงินด้วย
ตอนนี้ไม่ได้นี่จะไม่มีแฟนตลอดชีวิต
ไม่เป็นไรนะพี่ผมสามารถ จุ่มแล้วทิ้งได้
นี่น่าเกลียดน่าเกลียดดูทำคำพูดคำจา
อะไร โอ้ยกินข้าว
เอ้ยกินข้าวแล้วจุ่มกันเนี่ยน่าเกลียดอิวอิวอิวเราไม่ได้
เอาก็สอน
แล้วเราก็ยังไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้
ไหนนะ
เนี่ยอยู่เนี่ยจะตายละพี่อะ
ยิว
<laughs> จะตายละ
โดนไปอีกดอกหนึ่ง พอบอยบัวจะได้ปักมาหาให้
เข้าไปดิเข้าไปดิ
เข้ามาแล้วอิว
มาละมาละมาละ ไม่ต้องไปเสียใจเนี่ยผู้หญิงมีตั้งหลายคนเนี่ย
เดี๋ยวตบดอกหนึ่ง ไม่ได้หรอกผมบวยไม่ใช่
เฮ้ยน่าเกลียดผู้หญิงมีตั้งหลายคนจริง
ไม่เป็นไร อีพี่บอกตัวเอง พี่
น่าเกลียดหรอ
ไม่ต้องเสียใจแล้วพี่
ผู้หญิงมีตั้งหลายคนเนี่ยไม่ต้องเสียเฮ้ยฆ่ามันดิฆ่ามันดิ
ผมปลอบไว้
ฆ่ามันฆ่ามันเลย
เดี๋ยวข่าวตอนพี่ตาย
เฮ้ยไม่ได้ไหลโตคักเกิด
เดี๋ยว มา โอ้ยพี่ไม่เกลียดลืม
เอาเจ้าคือบรับแอร์โอ้ยนอลา
โอ้ใจเย็นดีโอ้โห
<laughs> โอ้ยนอ
โอ้ยผมติดบั๊กโอ้ยเกมเกี่ยว
ก็ตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ใกล้ดีใกล้ตาย
ยี่พี่ไม่ตายหรอกเชื่อพี่ จะไว้ใจพี่
ผมเคยดูกับพี่ไว้
ไว้ใจผมนี่ไงเห็นปะแล้วก็ไม่ได้อีกละ
ผม
โอ้ย
ได้กุญแจ
กุญแจอะไร โอ้น่าเกลียดเนี่ยเดี๋ยวพี่จะดีดไข่แน่อะ
น่าจะสักประมาณ ไม่เกลียดอะไม่ตีบอส
โอ้ช้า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 อะไรกันนั่นแหละช้าช้าช้า
พี่อะไรโอ้พี่จอยตามผมพี่ก็แกะ
ช้าช้าช้า
หวายตีไปโดน
รับ เอง
มันไม่ได้
โอ้ยเกลียดว่ะเนี่ยบอสมาเดินออกมาต้อนรับแล้วเนี่ยเห็นไหม
ไม่เกลียด
นี่
พี่เอาไป
เอาไปดิอันนี้พลังของพี่เองอ่ะนี่ไม่มีหรอก
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยตายตายเฮ้ย
ว้าเนี่ยเวลาของผมเนี่ยไป
โอ้ เมื่อกี้พี่ตายได้นะแต่พี่ไม่ตายอ่ะโทษทีแล้วกัน
โอ้ยเดี๋ยวตีผมโดนอ่ะนี่แหละ
ดู
มา
นี่ดูดิมันร้อนแรงเนี่ย
อะไรเกิดอ่ะ
อะไรเกิดโรงงานพังเหรอ
โรงงานอีกแล้ว
อ๋อโรงงานพัง
โรงงานทำการทำคน
มันแตกเฮ้ยตายจริงนะเนี่ย
พี่จะตายโอ้เลือดลง100 บาทไม่ใช่
300มีตังค์แค่300 บาท รีแป๊บรีแป๊บ
เอาดิพี่เอาดิ
รีก่อนเฮ้ยจะเดินมานี่ดีปอบเฮ้ยตาย
พี่เอาดิ มันเดินมาได้
ฆ่ามันดิฆ่ามันดิกุญแจอะไรก็ไม่รู้ดอกยากดอกเย็นโอ้เดี๋ยวไปจ้างทำให้ใหม่อะไหมดอกแล้วไม่กี่บาทเอง
โรงงานเกลือหรือว่าโรงงานปิด
โรงงานปิดโรงงานปิดโรงงานเกิดมันก็บอกมีเวลาตี5
เอว
นาทีเดี๋ยวนี้มันบอกเห็นไหมนี่
แล้วดีกว่าแล้วพี่พาผมมาตรงนี้ทำไม
เอาเขาพามายืนดูเฉยเห็นทะเลนะไหมเนี่ย เขาคิดกันเนี่ยแค่อ่าวไทยแต่เนี่ยดันคิดไปไกลถึงแปซิฟิกกันนี่
ยี่เดี๋ยว
ไปละช่วยอยู่มัน
ไอพี่โอ้ยพี่
พี่ไม่มี skill พี่ไม่มี skill
ดีครับ
พี่ก็จะตายเลยนะ
ไอ้ข่าวหัวระเบิดตู้เลย้ตาย
โอ ยเนาะ เอา
พี่บ่าว
ใครไปนอนตายที่ไหนนะ
พี่ไม่เอาลีด้วย
โอ้ย
ตายข้าวก็ตู้ม
โอ้ยเสียนิดเดียวเองก็แค่1,400
ยังพี่ลงเราหันหลังไปเดียว
แค่1,400เองนี่โอ้คิงงกโอ
เยอะโอ้ย1,500เด็กเอาว่า
พี่ตายไปกี่ตัวแล้วเนี่ยดู
เยอะไหมนะพี่
พี่ไม่เห็นเสียดายเลย
โอ้ดูข้าวหัวพี่กับข้าวหัวผมไปดิ
ไม่เกี่ยว
นี่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวมันก็ข้างหัวเหมือนกันนั่นแหละมันก็อยู่ที่มองเดียวกันดิเฮ้ยตายจริงนะเนี่ยนี่
นี่เกี่ยว โอ้พี่ตายพี่
คุณผู้ชมครับเราไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราตีอีกตัวหนึ่งแล้วกันมาถ้าตานี้ไม่ได้นะครับผมจะไปลงดันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะแล้วเราเนี่ยก็จะปิดคลิปเด้อก็คือผมจะไปลงดันซื้ออันนี้แหละหมัดมังกรนะครับหมัดมังกรมันใช้เท่าไหร่นะ 1,000 ใช่ไหม
500 fragment
1,500 เลยเหรอ
1,500 ใช่ใช่
โอ้ยคือแพงแต่
ก็ตีหนวดดำได้1,500 สีเรนโบว์โอ้ยตก
อย่าง โอ้น่าเกลียดนี่ มาเดี๋ยวพี่เปิดมันรอแล้วกันนี่ก็ไปดูแล้วกันเอา skill ไม่ถึงด้วย
สี yellow
โอ้สีกากเหรอ
กากเลย1,500พี่ว่าไงอ่ะ
โอ้ถึงกากไม่กากพี่ก็ซื้อไม่ได้ไม่มีปัญญา <laughs> นี่ไงเอ้ย
เฮ้ยพี่ พี่เฮ้ยพี่
airline airline เหรอนี่เมื่อกี้ผมตายได้แต่ผมไม่ตายดีเก่งเกิน
เดี๋ยวใครดูเดี๋ยวรอดูเขาพูด
นี่ เอาดิเอ้ย
ไอพี่ไอพี่พี่บ่าวโอ้พี่บ่าว
อะไรพี่ไม่ตายพี่ไม่ตายพี่ไม่ตาย
เอามันยิงเดินได้ไงอ่ะมันเล็งผมจะไม่เหรอ
เนี่ยแช่งพี่ไหม
นี่เน็ตผมปิงนี่เน็ตปิง 400
มันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว ตีมันใกล้ตายแล้วเนี่ยอย่าให้พี่ตายนะ
พี่
อู้บ่ได้บ่ได้ไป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 ครับตอนนี้นะฮะเราเตรียมตัวที่จะลงดันนั่นเองนะครับตอนนี้
ไป
map ก็โหลดแล้วนะฮะ wave แรกผมจะรอดไหมหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับเลเวลผมแค่นี้เองนะเหมือนผมยังเป็นคนโลกแรกอยู่นะครับและดูผลที่ผมใช้ <laughs> เชดเนี่ยดูอะไร
กระตุกเลย มันกระตุกจัง
เฮ้ยพี่จะตาย
พี่ทำอะไร พี่ดูแลตัวเองด้วยไม่ไหว
ดูแลตัวเองดีๆนะเฮ้ย
อันนั้นขอลดภาพก่อนมันรู้สึกมัว
พี่ตายนี่พี่จะตาย พี่ตายได้แล้วเนี่ยรู้ป่ะ นี่
แต่พี่ก็ยังตาย ไอ้พี่
<laughs> โอเคยังอยู่นะฮะผมยังอยู่ ผมไม่ตายเฮ้ยนี่
แล้วก็สักพักหนึ่งมานอนกิ้งอยู่กับพื้น
<laughs> ไอ้เมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลยลักพาตัว มันจะลักพาตัวพี่เมื่อกี้
พี่คนดังราคาตัว
นี่ไอ้ตัวเนี้ย
บริการ200
ซุปเปอร์ไซย่านี่ดูเอาไป เลยหนีละ เสียงอะไรอ่ะ
ตด
นั่นแหละ
บอกแล้วว่าอย่าตด
เอาละมา
อยู่ไหนอ่ะผมเปิดแมปโหลดไม่สุดมันอยู่ไหนเรือมันอยู่ไหน
ทางนี้ ตามมา นี่ทางนี้
เรือมัน
นั่นแหละพี่ไม่ไปนะ
พี่ไม่ได้เปิดแมป แล้วเตี๋ยเลยคนเดียวละ
ยิวน่าเกลียดทำไมพี่นั่งเรือไม่ได้อ่ะโอ้แย่แล้วนี่
ไก่นั่งเรือไม่ได้
พี่นั่งเรือไม่ได้จริงๆ
อ๋อผมล็อกเรือไว้แหละผมล็อกเรือไว้เชื่อถือ
เฮ้ย skill แล้วอู้กระโดดไกลเช
เพราะว่า ผมเอาสกอตเทปแปะเรือเอ๊ะทำไมมันปิงยังไงมันขึ้น 500 แล้วใจมันเริ่ม
จะเท่ พี่นั่งเรือไม่ได้
หวั่นแล้วนะ
พี่นั่งอะไรไม่ได้เลยโอ้ยหนอ จะไปดูไงอ่ะทีนี้
ก็บอกแล้วผมล็อกเรือไว้กันขโมย
แล้วพี่จะไปดูนี่ยังไงทีนี้โอ้จะไปดู
ว่ายน้ำมา
เลือดหนีบเดี๋ยวเกือบ เอาละไม่ไปละ
นักอย่าแล้วตายไปแบกหรอก
โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยตัดไปตอนที่ดันจบเลยแล้วกันนะครับขี้คานเอาละครับตอนนี้นะฮะผมก็ลงดันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแปลกเน่คนเดียวเลยเน่ไม่ช่วยผมนั่นเองนะฮะสุดยอดไปเลยโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาซื้อหมัดมังกรนะฮะ
ยืนดูดิ เยอะ
1,000 เนี่ยแล้วจะไม่ผิดมันใช้ 1,000 นี่ตรงนี้เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
1,500
ทำไมมันสั่นๆอย่างงี้วะ
1,500
1,500 วะโอเค
500
นี่เท่
ต้นเกาะคอแล้ว
เชฟรุ่น taste ดีว่ะ
อยู่ไหน
<laughs> นี่ไปเจอวัยรุ่น taste ดีเวอร์ชันตัวใหญ่นี่ <laughs> นี่มาดูดิ
แล้ว
เนี่ยวัยรุ่น taste ดี
ผมไว้มัน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราไม่ได้ดาบเรนโงคุแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับต้นคลิปอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมไปตีบอสอะไรก็ไม่ drop เลยนะฮะซึ่งผมก็เลยมาลงดันนะครับเพื่อที่จะทำหมัดนั่นเองนะฮะแล้วเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยละเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบๆฟาร์มนะครับให้มันเนี่ยมี skill นะในการใช้นั่นเองเพราะตอนเนี้ยไม่มี skill เลยโอเคในคลิปนี้สำหรับใครชอบฝากกดไลค์ผมด้วยนะฮะดูดินี่ดูนี่มันมีดาบเรนโงคุเห็นแล้วอยู่ไม่ได้
เออ
รับไม่ได้อิจฉานะครับอิจฉาตาร้อนตรงนี้นะฮะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนพระนะครับบางคนนะครับเป็นผู้เล่นใหม่ยังไม่รู้นะฮะว่าเปลี่ยนพระตรงไหนนะฮะมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับเพราะว่ามีคนถามผมนั่นเองนะมาเปลี่ยนเป็นแบบจากร่างเล็กเป็นร่างใหญ่ร่างใหญ่เป็นร่างเล็กเนี่ยตรงนี้นะครับโอเคป่ะเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
อิจฉาอิจฉาอิจฉา ไป
Goodbye ครับ